ในค่ำคืนที่มืดมิดและเย็นเยือก ภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง มีเสียงกระซิบแผ่วเบาดังแว่วอยู่ข้างหูของแจ็ค ชายหนุ่มผู้กำลังนั่งกอดขวดเหล้าอยู่บนห้างไม้สูงกลางป่า แสงจันทร์สลัวส่องผ่านกิ่งไม้หนาทึบเป็นเงาระยิบระยับลงมาบนพื้นดินที่ชื้นแฉะ แจ็คเบียร์คืนนี้กูขอนะ แจ็คสะดุ้งสุดตัวจนแทบตกจากห้างไม้ รีบหันไปหาเบียร์เพื่อนรักที่นั่งกรนครอกๆกอดปืนลูกซองอยู่ข้างๆ เฮ้ย เบียร์มึงได้ยินเสียงอะไรไหมวะ เบียร์สะดุ้งตื่น หันมามองหน้าด้วยตาปรือๆ ตอบกลับด้วยน้ำเสียงยียวน ได้ยินดิ เสียงมึงกรนดังจนกูแทบจะเอาปืนยิงปากมึงอยู่แล้วเนี่ย แจ็คถอนหายใจเฮือกใหญ่ กูซีเรียสนะ มันมีเสียงคนมากระซิบข้างหูกูจริงๆ ผีป่าเขาอยากได้มึงหรือเปล่า พี่แจ็ค เบียร์พูดหยอกล้อขำๆ ก่อนที่จะล้มตัวลงนอนต่ออย่างไม่สนใจ แจ็คนั่งนิ่งขนลุกซู่ด้วยความรู้สึกแปลกๆ รอบตัวเงียบสงัด มีเพียงเสียงแมลงกลางคืนที่ร้องระงม แจ็คและเบียร์สองเพื่อนซี้เจ้าของธุรกิจผับ บาร์ คาราโอเกะ และธุรกิจสีเทา ทั้งคู่ตัดสินใจเดินทางเข้าป่ามาล่าสัตว์กับพรานบุญคำ พรานมากประสบการณ์ที่ชาวบ้านนับถือ คืนนี้ดูเหมือนเป็นคืนที่ธรรมดา แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดสะพรึงที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังขึ้นเบาๆ จากไกลๆ ก่อนจะหยุดอยู่ที่ใต้ห้างที่พวกเขานั่งอยู่ แจ็คชะโงกหน้าลงมอง แต่ความมืดทำให้มองเห็นไม่ชัดนัก เขาพยายามหยิบไฟฉายส่องลงไปแต่กลับไม่เห็นอะไรเลย เบียร์ กูว่ามันมีอะไรมาวนเวียนอยู่ใต้ห้างเราวะ แจ็คพูดเสียงแผ่วลงด้วยความหวาดกลัว แต่เบียร์ยังคงนอนนิ่งเหมือนไม่ได้ยิน เสียงฝีเท้าย่ำวนรอบห้างดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังชัดเจนและใกล้เข้ามาทุกที ก่อนที่จู่ๆ ก็มีเสียงคำรามต่ำๆ ดังแว่วขึ้นมาจากด้านล่าง แจ็คตกใจจนเกือบตกจากห้าง เขาสะกิดเบียร์แรงๆ ด้วยความตื่นตระหนก เฮ้ยเบียร์ ตื่นโว้ย คราวนี้เสียงจริงนะเว้ย เบียร์ลืมตาขึ้นมาด้วยอารมณ์หงุดหงิด อะไรอีกวะไอ้แจ็คกำลังฝันดีอยู่เลย มึงลองฟังดูดิ มันมีเสียงคำรามดังมาจากข้างล่าง เบียร์ตั้งใจฟังเสียงรอบข้าง ก่อนจะยอมรับอย่างไม่เต็มใจ เออว่า เสียงอะไรของมันวะ หรือเสี่ยพงศักดิ์กับพรรคพวก จะตามมาล่าไอ้เกอีกแล้ว ก่อนที่ทั้งสองจะได้พูดอะไรกันต่อ เสียงคำรามทรงพลังของกระทิงดังก้องป่าจนทั้งสองสะดุ้งสุดตัว ความกลัวเข้ามาแทนที่ความสนุกสนานเมื่อครู่ เบียร์พยายามพูดติดตลกเกลื่อนความกลัว ไอ้แจ็ค คืนนี้ถ้ากูรอดนะ มึงช่วยไปบอกเมียเมียกูที ว่ากูรักทุกคนเท่าเทียมกัน แจ็คหัวเราะฝืนๆ พร้อมบอกกลับอย่างประชดประชัน มึงแน่ใจนะว่ามึงจำได้หมดว่ามีกี่คน กูไม่อยากเสี่ยงชีวิตไปตามเก็บตกหรอกนะเพื่อน เสียงคำรามของกระทิงดังสนั่นป่าอีกครั้ง ทั้งคู่มองหน้ากันซีดเผือดด้วยความหวาดหวั่น พวกเขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่รออยู่เบื้องล่าง คือความอาฆาตแค้นที่ไม่มีวันจบสิ้นของเจ้าป่า และคืนนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น หลังจากที่เบียร์และแจ็คผ่านคืนหลอนมาอย่างหวุดหวิด ทั้งสองก็ได้กลับมาที่แคมป์ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ลำห้วยกลางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง อากาศในเช้าวันนั้นสดชื่น แต่แปลกที่บรรยากาศกลับดูเงียบสงัดผิดปกติ ไม่มีเสียงนกร้อง หรือเสียงสัตว์ป่าดังมาเลยแม้แต่นิดเดียว เบียร์ตื่นขึ้นก่อนพร้อมกับบิดขี้เกียจอย่างเกียจคร้าน ขณะที่แจ็คยังนอนกรนดังลั่นอยู่ข้างๆ เบียร์ลุกขึ้นยืนยืดเส้นยืดสาย ก่อนจะเดินไปดูพรานบุญคำที่กำลังนั่งชงกาแฟอยู่ข้างกองไฟเล็กๆ พรานบุญคำ พรานชราแต่แข็งแรงดูขึงขังตามสไตล์นักล่าป่าที่ผ่านประสบการณ์มากมาย เขามองเบียร์ด้วยสายตาที่ดูเคร่งเครียด เมื่อคืนเสียงกระทิงสมิงมันดังชัดเจนนะพ่อหนุ่ม พรานบุญคำพูดเบาๆอย่างระมัดระวัง เบียร์หัวเราะกลบเกลื่อนความกลัว เสียงมันเหมือนกระทิงจริง ๆ หรือครับ ผมนึกว่าพวกเสี่ยพงศักดิ์เขาแกล้งมาอย่าซะอีก พรานบุญคำส่ายหน้าไม่มีใครกล้าเล่นอะไรแบบนี้ในป่านี้หรอก เขาเล่ากันว่าไอ้เก มันเป็นเจ้าป่าที่กลายร่างเป็นกระทิงได้ มันไม่ชอบคนลบหลู่ธรรมชาติ โดยเฉพาะของที่มันเฝ้าอยู่ เบียร์ชะงักทันทีที่ได้ยินประโยคนี้ เขากระทิงที่ผมหยิบมา มันมีอาถรรพ์จริง ๆ หรือครับ พรานบุญคำถอนหายใจยาว ถ้าจะให้พูดตรงๆนะ มันไม่ใช่ของที่คนควรเอามาเล่น เขานี้เป็นของไอ้เก กระทิงสมิง ใครหยิบไป ถือว่าไม่เคารพมัน มันจะตามเอาชีวิตคืน เบียร์กลืนน้ำลายอึกใหญ่ ก่อนจะเดินกลับไปปลุกแจ็คที่ยังหลับไม่รู้เรื่องรู้ราว แจ็ค ตื่นตื่น มีเรื่องใหญ่แล้วเว้ย เบียร์เขย่าตัวเพื่อนอย่างแรง แจ็คสะดุ้งตื่นแบบตกใจสุดขีด อะไรวะ เมียมึงมาเจอที่ป่าเหรอ ไม่ใช่โว้ย พรานบุญคำบอกว่าไอ้เขากระทิงที่กูเก็บมา มันของไอ้เก กระทิงสมิงอาถรรพ์นั่น มึงว่าเราควรทำยังไงดีวะ แจ็คลุกขึ้นมานั่งตาสลึมสลือ ก่อนจะพูดกวนๆ ก็เอาไปคืนสิวะ มึงถามกูทำไม หรือมึงจะเอาไปตั้งไว้ในร้าน แล้วบอกลูกค้าว่าเป็นเขากระทิงปลอม เหมือนนมเมียมึง เบียร์ทำหน้าเครียดแต่ก็อดหัวเราะกับคำพูดทะลึ่งของแจ็คไม่ได้ เออ กูรู้แล้ว พวกเราต้องเอาเขากลับไปคืนที่เดิม ก่อนที่มันจะตามมาเอาชีวิตเราจริงๆ หลังจากนั้นทั้งสามก็จัดเตรียมของเพื่อออกเดินทางเข้าป่าลึกอีกครั้ง แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไป บรรยากาศยิ่งเงียบและหนักอึ้งผิดธรรมชาติ มีแต่เสียงลมพัดผ่านใบไม้แห้งเสียงดังกรอบแกรบ แจ็คอดพูดไม่ได้ ป่าแม่งเงียบยังกับเมียมึงตอนจับได้ว่ามึงแอบไปหาเมียน้อย เบียร์ถอนหายใจ ไอ้บ้า มึงยังมีอารมณ์มาล้อกูอีกนะ ตอนนี้กูอยากรีบคืนเขาเร็วๆ แล้วออกไปจากที่นี่สักที กูไม่อยากอยู่ในป่านี้ แม้แต่วินาทีเดียวแล้ว ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงจุดที่เบียร์เก็บเขากระทิงได้ แต่ทันทีที่พวกเขาจะวางเขาลง เสียงคำรามทรงพลังของกระทิงก็ดังสนั่นขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งสามสบตากันด้วยความหวาดกลัว เสียงคำรามที่ดังมาใกล้มาก จนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบนพื้นดิน เบียร์รีบวางเขาลงพร้อมพูดเสียงดัง เอาคืนไปแล้วนะ อย่ามายุ่งกับพวกกูเลย แต่ทันใดนั้นเสียงคำรามกลับเงียบไป พวกเขาเริ่มคิดว่าทุกอย่างคงจบลงแล้ว แต่ทันทีที่หันหลังกลับ เสียงกระทิงคำรามก็ดังกึกก้องขึ้นมาอีกครั้ง เหมือนมันยืนอยู่ตรงหน้า และนี่คือจุดเริ่มต้นของความหลอนที่จะตามติดพวกเขาไปจนจบ หลังจากที่เบียร์ แจ็ค และพรานบุญคำวางเขากระทิงคืนไว้บนพื้นป่า ทั้งสามต่างพากันถอนหายใจอย่างโล่งอก เบียร์พูดอย่างโล่งใจ เออ คืนเขาไปแล้วนะเว้ย ตอนนี้คงไม่มีอะไรตามมากวนแล้วล่ะ แต่ความเงียบสงบก็อยู่ได้ไม่นานนัก เพราะทันทีที่ทั้งสามกำลังเดินกลับ เสียงคำรามต่ำๆที่คุ้นเคยก็ดังแว่วมาอีกครั้ง เบียร์สะดุ้งสุดตัวก่อนจะสบตากับแจ็คและพรานบุญคำ เฮ้ย พี่บุญคำ ไหนบอกว่าถ้าเอาคืนแล้วมันจะไม่มายุ่งไง แจ็คพูดเสียงดังด้วยความตกใจ พรานบุญคำมองไปรอบๆ อย่างระแวดระวัง มันอาจจะไม่พอใจที่เราหยิบของมันมา มันอาจต้องการมากกว่านั้น ทันใดนั้นเอง เสียงกิ่งไม้หักดัง ป๊อ ขึ้นมาทางด้านหลังของพวกเขา ทั้งสามหันไปมองพร้อมกันด้วยความหวาดกลัว และเห็นเงาสัตว์ร่างใหญ่วิ่งผ่านต้นไม้อย่างรวดเร็ว เฮ้ย ไอ้เบียร์ นั่นมันตัวอะไรวะ แจ็คตะโกนด้วยความตกใจกลัว เบียร์ที่ตอนนี้ดูไม่เหลือความกล้าหาญใดๆ รีบพูดตอบกลับเสียงสั่นไอ้แจ็ค กูว่าเรารีบไปจากตรงนี้ดีกว่า พรานบุญคำรีบห้าม อย่าวิ่ง มันจะยิ่งตามเร็วกว่าเดิม ค่อยๆเดินแล้วถอยหลังกลับช้าๆ แต่ยังไม่ทันที่ทั้งสามจะได้ขยับ เสียงคำรามดังสนั่นป่าอีกครั้ง คราวนี้ใกล้เข้ามากว่าเดิม จนรู้สึกเหมือนพื้นดินสั่นสะเทือน เสียงฝีเท้าหนักๆ วิ่งตรงมาทางพวกเขา ขึ้นต้นไม้เร็ว พรานบุญคำตะโกนบอก ทั้งสามต่างรีบปีนขึ้นต้นไม้ที่ใกล้ที่สุดด้วยความรวดเร็ว เบียร์พยายามปีนแต่กลื่นจนตกลงมาทับแจ็คที่กำลังปีนอยู่ข้างล่าง ไอ้บ้าเบียร์ มึงจะฆ่ากูเหรอวะ แจ็คบ่นเสียงดังทั้งๆที่ยังตกใจกลัว ขณะที่พรานบุญคำขึ้นไปถึงยอดไม้แล้วก็รีบตะโกนเร่ง เร็วเข้า มันมาแล้ว เบียร์และแจ็ครีบลุกขึ้นและปีนขึ้นต้นไม้อย่างสุดแรง เมื่อทั้งสองปีนขึ้นมาบนต้นไม้ได้สำเร็จ พวกเขามองลงไปข้างล่างเห็นเงาดำทะมึนใหญ่โตเดินวนเวียนอยู่ใต้ต้นไม้ ดวงตาสีแดงของมันเปล่งประกายเรืองรองท่ามกลางความมืด นั่นไง ไอ้เกจริงๆด้วย พรานบุญคำพูดเสียงแผ่วลงอย่างเกรงกลัว มันโกรธแค้นพวกเรามากที่ไปยุ่งกับของของมัน ทำยังไงดีวะเบียร์ กูไม่อยากตายที่นี่นะ แจ็คพูดเสียงสั่นอย่างชัดเจน เบียร์ยังคงมองไปยังสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างล่างด้วยใจที่เต้นแรง เขาพยายามสงบสติอารมณ์ก่อนจะตอบกลับ ใจเย็นไว้แจ็ค พวกเราคงต้องอยู่บนนี้ทั้งคืนแล้วล่ะ เสียงคำรามต่ำๆยังคงดังต่อเนื่อง พร้อมเสียงเท้าหนักๆย่ำวนไปมาอย่างไม่ลดละ พวกเขานั่งนิ่งบนต้นไม้พยายามหายใจให้เบาที่สุด แต่เมื่อเวลาผ่านไป เสียงกระทิงก็ยังไม่จากไปไหน พรานบุญคำ เราจะอยู่กันแบบนี้ทั้งคืนเลยเหรอ เบียร์ถามอย่างหมดหวัง พรานบุญคำมองหน้าทั้งสองคนด้วยสายตาเคร่งขรึม คืนนี้คงต้องอดทนนะนาย เราทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้ว ไอ้เกมันไม่ธรรมดา มันแค้นมาก พวกเสี่ยพงศักดิ์ไปทำมันบาดเจ็บ ตอนนี้มันกลายเป็นกระทิงลำบาก มันคงคิดว่าเราเป็นพวกเดียวกับเสี่ยพงศักดิ์ แจ็คเริ่มบ่นอย่างไม่พอใจ ไอ้พวกเสี่ยพงศักดิ์ก็น่าจะรับผิดชอบหน่อย มันดันหนีไปก่อน พวกเราซวยเต็มๆ ตอนนี้เราทำได้แค่รอให้มันไปเองเท่านั้นแหละ พรานบุญคำพูดสั้นๆ แล้วก็เงียบไป เบียร์ถอนหายใจแล้วพูดติดตลกแก้เครียด ถ้ารอดคืนนี้ไปได้ กูขอเลี้ยงเหล้าพรานบุญคำยาวๆเลย พรานบุญคำหัวเราะเบาๆ ถ้ารอดไปได้จริง นายจะเลี้ยงทั้งเดือนเลยข้าก็ไม่เกี่ยง เสียงหัวเราะเบาๆ ดังแผ่วเบาในความมืด แต่ก็ไม่สามารถกลบเสียงคำรามต่ำที่วนเวียนอยู่ข้างล่างได้เลย ความหวาดกลัวยังคงแฝงอยู่ในทุกลมหายใจ พวกเขาไม่รู้เลยว่าความอาฆาตของไอ้เก กระทิงสมิงจะนำพาพวกเขาไปพบกับสิ่งที่เลวร้ายกว่านี้อีกมากมาย เวลาผ่านไปเกือบครึ่งคืน เบียร์ แจ็ค และพรานบุญคำยังคงนั่งตัวแข็งบนต้นไม้ เสียงคำรามของไอ้เก กระทิงสมิงยังคงดังกึกก้องรอบๆต้นไม้ที่พวกเขานั่งอยู่ เบียร์ที่เคยคุยโวว่าตัวเองไม่กลัวอะไร ตอนนี้กลับนั่งตัวสั่นจนพรานบุญคำอดขำไม่ได้ ไหนเจ้านายบอกไม่กลัวผีไม่กลัวสัตว์ไงล่ะ ไงตัวสั่นเป็นลูกหมาตกน้ำไปได้ล่ะ พรานบุญคำแซวเบาๆ ไม่ได้กลัวไว้ลุง แค่อากาศมันเย็น เบียร์ตอบเสียงสั่นแต่แซงทำเข้ม แจ็คที่เห็นเพื่อนอวดเก่งก็ไม่ได้ที่จะกระแส ไอ้เบียร์ อย่าโกหกดิ กูรู้ดี มึงกลัวมากกว่าเห็นเมียจับได้ว่าไปมีเมียน้อยอีกว่า ก็มึงอย่าพูดถึงสิวะ เดี๋ยวกูก็ตายตั้งแต่คืนนี้หรอก เบียร์ตอบกลับเสียงเครียด แต่ก็ทำเอาพรานบุญคำหัวเราะเบาๆ อย่างอารมณ์ดี แต่เสียงหัวเราะของทั้งสามหยุดชะงักลง เมื่อเสียงกิ่งไม้ใหญ่หักโครมดังขึ้นมาจากทางด้านล่าง ทุกสายตาหันลงไปมองพร้อมกันอย่างหวาดหวั่น ภาพที่เห็นทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ ไอ้เกยืนจ้องขึ้นมาด้วยดวงตาสีแดงวาวโรจน์ ร่างใหญ่ของมันเต็มไปด้วยแผลสดเลือดไหลเป็นทาง โอ้ยลุง ทำยังไงดีล่ะทีนี้ แจ็คกระซิบเสียงสั่น พรานบุญคำทำท่าคิดหนัก ก่อนจะตอบกลับช้าๆ สงสัยมันจะไม่ยอมง่ายๆแล้วล่ะคืนนี้ เราต้องเผชิญหน้ากับมันเท่านั้น เบียร์ได้ยินก็ทำหน้าตื่นตกใจ เผชิญหน้ากับมันลุงจะให้ผมเอาหน้าไหนไปเผชิญล่ะครับ ผมมีแต่หน้าหล่อๆอย่างเดียว จะสู้มันไหวหรือ แจ็คกรอกตาใส่เพื่อนรักแล้วพูดประชด มึงไม่ใช่แค่หน้าด้านเหรอวะ ไอ้เบียร์ มึงนี่เหมาะที่สุดแล้วล่ะในการลงไปเผชิญหน้ากับมัน แจ็คไอ้เพื่อนเลว มึงจำไว้เลยนะ เบียร์บ่นพึมพำอย่างไม่พอใจ พรานบุญคำห้ามทั้งสอง หยุดทะเลาะกันได้แล้วนาย ตอนนี้เราต้องหาวิธีจัดการมันก่อนที่จะรุ่งสาง ไม่งั้นพวกเราต้องแย่แน่ แจ็คถามพรานบุญคำเสียงเครียด แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะลุง ไอ้เกมันแค้นเราที่ไปยุ่งของสำคัญของมัน พวกเราต้องพิสูจน์ให้มันเห็นว่าเราไม่มีเจตนาไม่ดี เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวลุงจะลงไปล่อมันไปอีกทาง แล้วนายทั้งสองรีบหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ไม่ได้ลุง ผมจะปล่อยลุงลงไปคนเดียวได้ยังไง พรานบุญคำยิ้มบางๆ อย่างขอบคุณ นาย ไม่ต้องห่วงลุงหรอกลุงรู้วิธีเอาตัวรอด แต่พวกนายต้องรีบหนีไปให้ไกลที่สุด เข้าใจไหม แจ็ครีบพูดขึ้นมาอย่างตลกกลบเกลื่อนความกลัว ถ้าลุงรอดนะ ผมจะให้เบียร์เปิด member ร้านคาราโอเกะฟรีให้ลุงตลอดชีวิตเลย เบียร์หันไปด่าแจ็คไอ้บ้า มึงจะมาลั่นวาจาแทนกูทำไมวะ แจ็คหัวเราะเบาๆ แล้วตอบกลับอย่างไม่จริงจัง ก็กูจะทำให้ลุงแกมีกำลังใจไง ทันทีที่จบบทสนทนา พรานบุญคำก็ตัดสินใจลงจากต้นไม้ไปเผชิญหน้ากับไอ้เก เขาตะโกนเรียกให้มันสนใจและวิ่งนำมันไปอีกทาง เสียงคำรามของไอ้เกดังลั่นป่าตามหลังไปติดๆ เบียร์และแจ็คที่เห็นเหตุการณ์ต่างรีบลงจากต้นไม้แล้ววิ่งหนีอย่างสุดชีวิต ไอ้เบียร์ ถ้ากูรอดคืนนี้ไปได้ กูจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกแล้ว แจ็คพูดเสียงดังขณะวิ่ง กูก็เหมือนกัน และจะไม่แตะเขากระทิงอะไรอีกตลอดชีวิต เบียร์ตะโกนตอบกลับไปด้วยความรู้สึกที่แทบไม่อยากเชื่อว่าตัวเองกำลังหนีตายอยู่กลางป่าในคืนนี้ หลังจากที่เบียร์กับแจ็ควิ่งหนีอย่างสุดชีวิต จนกระทั่งเสียงของไอ้เกเริ่มหายไปไกล ทั้งสองคนนั่งลงพักหอบแฮกๆข้างลำธารเล็กๆกลางป่าห้วยขาแข้ง ท่ามกลางความมืดสนิทและสายหมอกเย็นๆ ที่ลอยต่ำๆรอบตัว ไอ้เบียร์ กูนึกว่ามึงจะวิ่งเร็วกว่านี้เสียอีกว่า เห็นเวลาเมียโทรตาม มึงหนีกลับบ้านอย่างไว แจ็คพูดประชดขำๆ ระหว่างที่ยังหายใจหอบเหนื่อย พูดมากเดี๋ยวกูโยนมึงลงลำธารเลย ไอ้แจ็ค เบียร์สวนกลับด้วยความโมโหปนขำๆ แต่แล้วความเงียบก็ถูกขัดขึ้นด้วยเสียงของใครบางคนที่เดินฝ่าป่ามาทางพวกเขา ทั้งคู่สะดุ้งตกใจ แต่พอหันไปมองกลับพบว่าคือพรานบุญคำที่เดินกลับมาหาทั้งสองด้วยสีหน้าเหนื่อยล้าเต็มที ลุงบุญคำรอดมาได้ยังไงครับเนี่ย แจ็คถามด้วยความดีใจ ลุงก็ใช้วิชาพรานป่านี่แหละนาย พรานบุญคำพูดพร้อมยิ้มภูมิใจ แต่พูดตรงๆ ลุงก็เกือบตายเหมือนกันนะ ไอ้เกมันดันจำกลิ่นลุงได้ คงเพราะน้ำมันพรายที่ลุงเอามาทาปืนตอนล่าสัตว์นะสิ เบียร์กับแจ็คถึงกับอึ้ง ก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะลั่นป่า โอ้โหลุงบุญคำ ลุงจะ hardcore ไปไหนวะเนี่ย เล่นถึงน้ำมันพรายเลยเหรอ พรานบุญคำหัวเราะเบาๆ ก็ของมันแรงดี ยิงแม่นนักล่ะ แต่เสียงหัวเราะต้องหยุดลงอีกครั้ง เมื่อพรานบุญคำเล่าเรื่องราวความจริงของไอ้เกให้ทั้งคู่ฟัง ฟังลุงดีๆนะ ไอ้เกมันไม่ใช่กระทิงธรรมดา มันคือกระทิงสมิง เจ้าแห่งป่าห้วยขาแข้ง เป็นวิญญาณของนักล่าป่า ที่เคยล่าสัตว์จำนวนมาก จนถูกสาปให้กลายเป็นสัตว์เอง และเขาที่เบียร์หยิบไปนั่น คือเขาของมันที่มันจะใช้กลับคืนร่างเป็นมนุษย์ในคืนพระจันทร์เต็มดวง แต่พอเราหยิบไป มันเลยกลายเป็นกระทิงที่บ้าคลั่งเต็มตัวอีกครั้ง แจ็คฟังแล้วถึงกับหน้าซีด งั้นที่มันตามล่าเราเพราะอยากได้เขาคืนเหรอลุง ใช่ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ มันต้องการวิญญาณของคนที่หยิบเขามันไปด้วย พรานบุญคำพูดเสียงหนักแน่น เบียร์รีบสวนขึ้นมา อ้าว ทำไมลุงไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะ ข้าลืมนาย พรานบุญคำตอบเรียบๆ ทำเอาเบียร์กับแจ็คหัวเราะแทบตกขอนไม้ เอาไงล่ะเบียร์ทีนี้ แจ็คถามเพื่อนด้วยความกังวล เบียร์ถอนหายใจยาวๆ เอางี้ คืนนี้เราคงต้องทำพิธีคืนเขาให้เกจริงๆแล้วล่ะ ลุงบุญคำ พิธีมันต้องทำยังไงอะ เบียร์ถามอย่างจริงจัง พิธีมันต้องใช้ของสำคัญ3อย่างคือ เขาของมัน น้ำในลำธารศักดิ์สิทธิ์ และที่สำคัญที่สุดคือ คนทำพิธีต้องแก้ผ้าล่อนจ้อน ให้มันเห็นความบริสุทธิ์ใจ แจ็คหันมามองเบียร์พร้อมยิ้มเจ้าเล่ห์ ไอ้เบียร์ มึงเหมาะสุดแล้ว หน้ามึงก็ด้านพอ จะแก้ผ้าก็คงไม่มีอะไรให้เขินหรอก ใช่ปะ ดีไม่ดีมึงอาจจะได้ผัวเป็นกระทิงอีกตัว เบียร์หัวเราะลั่นไอ้แจ็ค มึงแค่จะให้กูแก้ผ้ากลางป่าเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว พรานบุญคำหัวเราะชอบใจ เอาเถอะนาย ลุงว่าแก้ผ้านิดเดียวมันดีกว่าถูกกระทิงสมิงขวิดตายอนาถ ในที่สุด เบียร์ก็ต้องจำยอมตกลงทำพิธี ทั้งสามช่วยกันจัดแจงสถานที่ให้ดูขลังและศักดิ์สิทธิ์สุดๆ แจ็คยังแอบแซวว่า คืนนี้จะมีโชว์แก้ผ้ากลางป่าเลยนะเว้ย ลุงบุญคำไม่ต้องตื่นเต้นนะ พรานบุญคำหัวเราะแล้วตอบเบาๆ ลุงแก่ขนาดนี้แล้ว เห็นมาเยอะแล้วแหละนาย ทันทีที่พิธีเริ่มต้น เบียร์แก้ผ้าแล้วยืนกลางวงพิธีอย่างขึงขัง แม้ว่าจะเขินสุดขีด แต่เขาก็ต้องท่องคาถาขอขมาไอ้เกอย่างตั้งใจ เสียงสวดคาถาดังก้องไปทั่วป่า ทั้งสามลุ้นระทึกว่าจะสำเร็จหรือไม่ แต่ทันใดนั้น เสียงคำรามต่ำๆในลำคอ ของไอ้เกก็ดังก้องขึ้นมาจากป่าลึกอีกครั้ง เสียงคำรามของไอ้เกดังกระหึ่มขึ้นมาอีกครั้ง ทำเอาทั้งสามสะดุ้งสุดตัว เบียร์ที่ยืนแก้ผ้าอยู่กลางพิธีรีบคว้าผ้ามาคลุมตัวอย่างลนลาน เฮ้ย มึงอย่าเพิ่งคลุมสิไอ้เบียร์ เดี๋ยวมันไม่เชื่อว่ามึงบริสุทธิ์นะเว้ย แจ็คตะโกนหยอกอย่างขำขันแต่แอบกลัวในใจ ไอ้แจ็ค ยังจะเล่นมุกอีก เดี๋ยวกระทิงมันก็ขวิดก้นกูทะลุพอดี เบียร์บ่นเสียงหลง แต่ก็ยังยืนตัวสั่นไม่กล้าขยับไปไหน พรานบุญคำยกมือขึ้นส่งสัญญาณให้ทุกคนเงียบ ก่อนจะพูดเสียงต่ำอย่างจริงจัง อย่าขยับ ไอ้เกมันมาดูแล้วว่าเราทำพิธีจริงหรือเปล่า ทั้งสามต่างยืนนิ่งเงียบในความมืด ท่ามกลางเสียงกิ่งไม้หักดังกรอบแกรบเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ดวงตาสีแดงวาววับของไอ้เกปรากฏขึ้นชัดเจนจากความมืดรอบตัว เสียงลมหายใจหนักๆของมัน ทำเอาทุกคนใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก พรานบุญคำก้าวออกมายืนหน้าสุด พูดด้วยเสียงหนักแน่นและขึงขัง ไอ้เกเอ๋ย พวกข้าไม่ได้มีเจตนาจะรบกวนเจ้า พวกข้าคืนเขาของเจ้ามาแล้ว โปรดให้อภัยพวกข้าด้วยเถิด ทันทีที่พรานบุญคำพูดจบ ความเงียบก็ปกคลุมไปรอบๆ ไม่มีเสียงตอบรับใดๆ มีเพียงเสียงลมพัดเบาๆ แทรกผ่านกิ่งไม้เท่านั้น ทั้งสามเริ่มคิดว่าพิธีคงสำเร็จแล้ว เบียร์ถอนหายใจดังเฮือกใหญ่ กูนึกว่าต้องเสียตัวให้กระทิงแล้วซะอีก แจ็คหัวเราะพรืด มึงนี่คิดแต่เรื่องทะลึ่งตลอดเลยนะไอ้เบียร์ ขณะที่ทุกคนกำลังจะผ่อนคลาย เสียงคำรามที่ดังขึ้นอีกรอบกลับใกล้ชิด จนพวกเขารู้สึกถึงลมหายใจร้อนๆของมัน พวกเขาหันไปมองพร้อมกัน เห็นดวงตาแดงเรืองรองใกล้จนแทบจะสัมผัสได้ เวรกรรม มันไม่ยอมไปจริงๆด้วย เบียร์ตะโกนอย่างหวาดกลัว ไอ้เกพุ่งตัวออกมาจากเงามืดกระโจนเข้าใส่พรานบุญคำอย่างดุร้าย พรานบุญคำถูกมันกระแทกจนล้มลงไปกองกับพื้นอย่างรุนแรง ลุงบุญคำ เบียร์และแจ็คร้องพร้อมกัน ทั้งสองพยายามดึงพรานบุญคำหลบหลังต้นไม้ เบียร์รีบหยิบไฟฉายส่องไปยังร่างใหญ่ยักษ์ของไอ้เก เผยให้เห็นสภาพบาดแผลที่ชัดเจนบนร่างมัน ที่หน้าอกของมันมีสัญลักษณ์ประหลาด คล้ายอักขระโบราณเรืองแสงเบาๆ พรานบุญคำพูดอย่างหมดแรง สัญลักษณ์นี้ มันคือคำสาปที่ทำให้มันกลายเป็นสมิง ถ้าเราไม่ถอนคำสาป มันจะไม่มีวันหยุด แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะลุง แจ็คถามอย่างร้อนรน พรานบุญคำชี้ไปยังเขากระทิง มีทางเดียวเท่านั้น เอาเขานั้นมาทำลายทิ้ง เบียร์ลังเลก่อนจะวิ่งไปหยิบเขากระทิงขึ้นมาแล้วตะโกนลั่น ขอโทษนะไอ้เก แต่กูต้องทำ เขาขว้างเขากระทิงลงพื้นอย่างแรงจนมันหักดังเปรี้ย เสียงคำรามดังกึกก้องทั่วป่า ก่อนจะเงียบหายไปอย่างฉับพลัน ทั้งสามต่างมองหน้ากันอย่างโล่งใจ เบียร์พูดติดตลกกลบเกลื่อน เขากระทิง กูหักทิ้งแล้วนะ ไอ้เกคงหมดฤทธิ์แล้วล่ะ แจ็คพูดแซว มึงนี่สุดยอดจริงๆเว้ยเบียร์ทำเขาไอ้เกหักกลางป่าเนี่ย แล้วทำไมมึงไม่หักมันตั้งแต่แรก มึงปล่อยให้มันไล่ฆ่าเราแทบเป็นแทบตายกันทำไม พรานบุญคำลุกขึ้นนั่งแล้วพูดเบาๆ พวกเรารีบออกจากป่านี้กันดีกว่า พิธีเสร็จสมบูรณ์แล้ว ไอ้เกคงไปเกิดใหม่ได้เสียที หลังจากที่ทั้งสามออกจากป่ามาอย่างปลอดภัย ก็กลับมาที่บ้านในตัวเมืองอุทัยธานี เบียร์และแจ็คถอนหายใจอย่างโล่งอกเพราะคิดว่าทุกอย่างจบสิ้นแล้ว แต่คืนนั้นเอง ขณะที่เบียร์กำลังนั่งดื่มฉลองที่ผับของตัวเอง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เบียร์ยกโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างช้าๆ ก่อนจะเห็นว่าปลายสายคือแจ็ค ไอ้แจ็ค มีอะไรอีกวะ เบียร์ เขากระทิงมันกลับมาวางอยู่หน้าบ้านกูอีกแล้ว แจ็คตอบเสียงสั่นๆ เบียร์หัวเราะกลบเกลื่อน อย่ามาอำเล่นดิวะ กูหักไปแล้วนะเว้ย แต่เสียงแจ็คกลับเคร่งเครียด กูไม่ได้อำ และที่สำคัญ มันมีเลือดสดๆ หยดอยู่เต็มพื้นเลยว่า เบียร์นิ่งอึ้ง ขณะที่ด้านนอกร้าน เสียงคำรามต่ำๆ ของกระทิงก็ดังแว่วเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน เบียร์รีบขับรถออกไปหาเพื่อนทันที เมื่อมาถึง เขาถึงกลับต้องอุทานออกมาเสียงดัง ไอ้แจ็ค มีซุปหางวัวกระทิงของโปรดกูมึงก็ไม่บอก กูเลยลืมหยิบวิสกี้ 25 ปีมาด้วยเลย เป็นอย่างไรบ้างครับ ท่านผู้ฟัง กับเรื่องเล่าของกระทิงสมิงในวันนี้สำหรับเกณฑ์วัดพลังความหลอนของกระทิงสมิง จากการประมวลผลคะแนนด้วย AI ได้คะแนน 7.5 เต็ม 10 เลยทีเดียวครับ ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงพอสมควร อาจมาจาก หากเราพบกับมันในกลางป่า โอกาสที่เราจะรอดแทบจะเป็นศูนย์ เหตุผลที่ AI ให้ 7.5 คะแนน 1. มีความน่าเกรงขามและเป็นอำนาจที่ปกป้องป่า หากเคารพกฎก็ไม่มีอันตราย 2. ดวงตาเรืองแสงในความมืดและเสียงหายใจหนักๆของมันทำให้หลายคนหวาดกลัว เรื่องราวของพรานที่ถูกสาปและการตามล่าผู้ลบหลู่ทำให้มันเป็นตำนานที่ยังถูกเล่าขานต่อมา หลายคนอ้างว่าเคยเห็นเงาดำขนาดใหญ่เคลื่อนไหวในป่ากลางดึก และหายไปในพริบตา ลักษณะกระทิงผีในความเชื่อ กระทิงผี หรือกระทิงสมิง คืออะไร กระทิงผี หรือกระทิงสมิง เป็นหนึ่งในตำนานสัตว์อาถรรพ์ของป่า เชื่อกันว่ามันไม่ใช่กระทิงธรรมดา แต่เป็นสัตว์ที่มีวิญญาณหรืออาคมสิงสถิตอยู่ บางตำนานเล่าว่ากระทิงผีคือ พรานที่ทำบาปมหันต์แล้วถูกสาปให้กลายเป็นกระทิง ต้องวนเวียนในป่า ล่ามนุษย์ผู้ลบหลู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ มีร่างกายใหญ่โตผิดปกติ ดวงตาเรืองแสงสีแดงหรือเขียวในความมืด เคลื่อนไหวรวดเร็ว แข็งแกร่งกว่ากระทิงธรรมดา และอาจมีพลังเหนือธรรมชาติ ไม่ทิ้งรอยเท้าหรือร่องรอยใดๆ บนพื้นป่า บางครั้งอาจเดินได้โดยไม่มีเสียง ปรากฏตัวเฉพาะผู้ที่มีกรรม หรือผู้ที่ลบหลู่เจ้าป่า หากได้ยินเสียงหายใจหนักๆ ใกล้ตัว แต่หันไปไม่เห็นอะไร เชื่อกันว่าอาจเป็นกระทิงสมิง กระทิงผีเป็นตำนานที่แฝงความเชื่อเกี่ยวกับอาถรรพ์และการเคารพธรรมชาติ เรื่องเล่าเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นความหลอน แต่ยังสื่อถึงกฎของป่าที่ว่า มนุษย์ต้องรู้จักเคารพป่า เคารพสัตว์ เคารพสถานที่ หากไม่ทำตามกฎป่า ก็อาจจะพบกับหายนะ